งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะ รวมถึงแฟนเพลงค่ะ จับสังเกตกันต่อคุณผู้ชมคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง อย่างสาวเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนี้แหละนะคะ จับสังเกตในเรื่องอะไรคุณผู้ชมคะก็เรื่องที่ว่าเอ๊ะช่วงนี้นะคะ สาวเจนนี่ของเราดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เองเธอมักจะใส่ชุดคลุมนะคะ ชุดกระโปรงเนี่ยอยู่บ่อยๆ จนทำเอาแฟนคลับนะคะตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเอ๊ะหรือว่าสาวเจนนี่จะมีน้องนะคะให้กับน้องยูจินหรือเปล่า ซึ่งนี่เลยค่ะในงานคอนเสิร์ตนะคะของหนุ่มก้องห้วยไร่ที่ผ่านมา สาวเจนนี่นะคะ เธอก็เดินทางไปร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ พร้อมกับขึ้นร้องเพลงบนเวที ซึ่งก็คือช็อตที่เรานะคะขึ้นมาบนหน้าจอกันนี้เลยคุณผู้ชมคะซึ่งเจนนี่เองนะคะก็ใส่ชุดคลุมนะคะ เป็นกระโปรงยาวเลยหัวเข่าค่ะคุณผู้ชมคะและนี่แหละนะคะช็อตนี้ของสาวเจนนี่ทำเอาแฟนคลับนะคะแห่ซูมกันหนักมากนะคะ ถึงการแต่งกายของสาวเจนนี่นะคะ ว่าเอ๊ะหรือว่านะคะสาวเจนนี่จะมีน้องให้กับน้องยูจินแล้วหรือเปล่าคุณผู้ชมคะ ช่วยกันดูหน่อยนะคะสำหรับช็อตนี้ของแม่เจนนะคะ ซึ่งนะคะแฟนคลับเองเมื่อเห็นแบบนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายสำหรับนะคะเรื่องชุดการแต่งกายของสาวเจนนี่ที่เธอใส่ขึ้นร้องเพลงนะคะในคอนเสิร์ตของหนุ่มก้องห้วยไร่ไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันนะคะ แฟนเพลงนะคะ แฟนคลับก็เข้ามาเม้นกันอย่างมากมายนะคะ ซึ่งก็บอกนะคะว่าเจนนี่มีน้องหรือเปล่า ก็มีแฟนคลับนะคะ ชาวเน็ตค่ะรายอื่นๆเข้ามาตอบกลับด้วยนะคะ บอกว่ามีนะ แต่อาจจะรอให้ผ่าน 3 เดือนก่อนนะคะ ถึงอาจจะบอกก็ได้ น้องกลัวยังไม่กล้าประกาศนะคะ กลัวหลุดอีก ความคิดเรานะ ใช่ค่ะน้องหลุดมา2รอบแล้วนะคะ เขาถือเคล็ดบางก็บอกอีกเหมือนกันนะคะ ว่าชุดคลุมตลอดงานเลยนะแม่เจน แต่ไม่อยากบอกใครนะคะ ถือเคล็ดไม่บอกใครแต่เขารู้กันหมดแล้วนะคะ ยูจินเคยบอกมี baby อยู่ในท้อง น้องยูจินมาแน่นอนนะคะ ดีใจแทนเลย เจนนี่น่ารักเหมือนน้องยูจินเลยค่ะ คุณแม่พร้อมมากนะคะ ถือเคล็ด3 เดือนแน่เลยลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ช่วงนี้แม่เจนนี่แต่งตัวแบบคุณแม่มากๆ แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะ จากแฟนๆค่ะคุณผู้ชมคะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ถึงช็อตที่สาวเจนนี่ของเราแต่งชุดคลุมนะคะ เป็นชุดเดรสกระโปรงยาวนะคะ ขึ้นร้องเพลงแบบนี้ ซึ่งค่ะหากย้อนไปก่อนหน้านี้อีกอ่ะคุณผู้ชม ที่สาวเจนนี่นะคะ เธอออกมาไลฟ์สด แล้วก็มีอยู่ไลฟ์หนึ่งนะคะ ที่เสียงน้องยูจินเนี่ยโผล่เข้ามาในไลฟ์ที่บอกนะคะว่ามี baby อยู่ในท้องแม่เจนนี่คุณผู้ชม ซึ่งช็อตนั้นเองนะคะ ก็ทำเอาสาวเจนนี่เนี่ยถึงกับหน้าเวอร์ไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังมีอีกช็อตที่สาวเจนนี่เธอออกมาไลฟ์สดขายของกับนะคะ แฟนของลิลลี่นารีนาถนี่แหละคุณผู้ชม ก็มีการหลุดด้วยนะคะ เรื่องที่ว่าคนท้องเนี่ยก็ทานได้คุณผู้ชมคะ ซึ่งนี่แหละก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่ทำเอาแฟนเพลงนะคะ แฟนคลับ ตอนนี้ต่างลุ้นกันหนักมาก ว่าสาวเจนนี่กำลังมีน้องให้กับน้องยูจินหรือเปล่า ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ชัดนะคะ สาวเจนนี่เอง เธอก็ยังไม่ได้ออกมาบอกออกมาพูดแต่อย่างใดนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง ก็ต้องรอการอัปเดตนะคะ รอฟังจากปากของสาวเจนนี่รัชนกกันอีกทีหนึ่งค่ะ